ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ได้มีการมอบนโยบายพร้อมทั้งการแจกเอกสารแจ้งพฤติกรรมเจ้าหน้าที่ตำรวจตมนะคะปฏิบัติหน้าที่มิชอบมีการเรียกรับสินบนนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศโดยสั่งให้ผู้บัญชาการตมนะคะเร่งกวาดล้างเอาผิดคนกลุ่มดังกล่าวนะคะหากไม่ดำเนินการจะถูกสั่งย้ายค่ะ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวภายหลังการประชุมเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.ทั่วประเทศเมื่อวานที่ผ่านมานะคะเพื่อมอบนโยบายและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะงานด้านความมั่นคงเพราะส่งผลกระทบต่อประเทศชาติโดยตรงพร้อมแจกเอกสารพฤติกรรมเจ้าหน้าที่ตม.ที่มีผลต่อความมั่นคงและศักดิ์ศรีของตำรวจไทยแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจตม.ที่เข้าประชุมทุกนายประกอบการมอบนโยบายซึ่งในรายละเอียดของเอกสารระบุถึงการรับจ้างทำเรื่องขออยู่ต่อในประเทศไทยอย่างถูกกฎหมายโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.บางกลุ่มทำธุรกิจรับจ้างขยายเวลาการอยู่ในประเทศไทยโดยการทุจริตรูปแบบต่างๆเพื่อเรียกค่าตอบแทน
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับท่านยังบอกว่าพบพฤติกรรมเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.นะครับที่เรียกว่าทำพิธีการเข้าออกประเทศหรือว่าทำอินเอาท์ไม่ถูกต้องครับทั้งที่ทราบอยู่แล้วว่าชาวต่างชาติต้องการอยู่ในประเทศไทย โดยแนะนำชาวต่างชาติที่ต้องการอยู่ต่อโดยไม่มีเหตุผลเดินทางไปที่ด่านตม.กาญจนบุรีและด่านตม.สระแก้วเพื่อให้รับรองการเดินทางออกและเข้าประเทศนะครับเพื่อขยายระยะเวลาในการอยู่ในประเทศไทยไปอีกครั้งละ สิบห้า วันได้ อีกทั้งรูปแบบของการยินยอมให้คนเข้าเมืองเข้าออกเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ยนะครับทั้งกรณีที่ไม่มีหนังสือเดินทางและมีหนังสือเดินทางแต่ไม่ลงข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์โดยการรับเงินสินบนดังกล่าวครับ
ค่ะส่วนพฤติกรรมการขายบัตรตมหกที่เป็นเอกสารเข้าออกเพื่อทำงานในประเทศไทยนะคะจะพบที่ด่านตมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเช่นมุกดาหารและหนองคายนอกจากนี้นะคะยังมีบางกลุ่มที่มีการเรียกเก็บเงินในการขอวีซ่านอกเหนือจากการเก็บค่าธรรมเนียมซึ่งมีมูลค่าหลักล้านต่อวันจากการเรียกเก็บเงินดังกล่าวนะคะโดยที่จะพบได้ที่ด่านตมสุวรรณภูมิและตมดอนเมืองโดยพลตำรวจเอกสมยศยังกล่าวด้วยนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยรู้หมดเพราะว่าเคยอยู่ตมมาก่อนตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาก็มีการร้องเรียนเข้ามาอย่างต่อเนื่องหากพลตำรวจโทศักดาชื่นภักดีผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไม่จัดการกับคนพวกนี้จะถูกสั่งย้ายให้เข้ามาช่วยราชการค่ะ